อวด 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 ก็คือสำแดง อวดฤทธิ์ เช่นอวดฤทธิ์ แสดงให้เห็นว่าฉันเนี่ยเก่งนะ ขี้อวด อวดฉลาด อวดรู้ ภาษาอังกฤษเขาก็มีใช้คำว่า to show off to be proud of อวด ถ้าอวดดีก็พวกทะนงตัวว่าตัวดี ถือดีอ่ะ พวกอวดดี พวกอวดตัวก็แสดงให้เห็นว่าตัวเองดีกว่าหรือเหนือกว่าผู้อื่น อวดตัว แต่ที่แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนรู้เนี่ย เขาใช้ เขาเรียกว่าพวกอวดรู้ อวดรู้ แต่ไอ้คนที่ชอบพูดโดยอ้างหลักฐานที่ไม่มีอยู่จริง หรือบิดเบือนไปจากความจริงมาประกอบพูดแสดงสรรพคุณหรือคุณวิเศษให้เกินจริง พวกอวดอ้างอ่ะ อ้างนู่นอ้างนี่ อวดอ้างอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งไม่มีอยู่จริง หรือบิดเบือนไปจากเรื่องจริง อวด อวดกล้าม อย่างนี้อวดได้ แต่ไปอวดอย่างอื่น อวดไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาจะว่าขี้อวด พวก พวกชอบ show off ก็พวกชอบอวด